สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกธรรมะกันอีกครั้งนะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าเอ่อแม้เราจะพยายามฝึกฝนขัดเกลาตัวเองไปมากแค่ไหนแล้วก็ตาม คือละความโลภความโกรธความหลงแบบหยาบๆอะครับ ไปได้เยอะแล้ว แต่ก็เหมือนยังมีอะไรบางอย่าง ลึกๆที่ยังติดค้างอยู่ เหมือนเป็นด่านสุดท้ายที่เอ่อแข็งแกร่งรอเราอยู่ สิ่งนั้นในทางธรรมเรียกว่ามานะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องมานะตัวนี้แหละครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องร้อยรัดใจ สิบ อย่าง หรือที่เรียกว่าสังโยชน์สิบในพุทธศาสนา ที่ผูกเราไว้กับเอ่อวงจรของความทุกข์
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ สังโยชน์นี่เปรียบเหมือนเชือกนะคะ ที่มัดใจเราไว้กับการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะคะ มีทั้งหมด สิบ เส้นค่ะ ก็แบ่งคร่าวๆเป็นกลุ่มกิเลสหยาบ ห้า เส้นแรก เรียกว่าโอรัมภาคิยะสังโยชน์ กับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกิเลสละเอียดอีก ห้า เส้นหลัง อุทธัมภาคิยะสังโยชน์ ซึ่งเจ้ามานะเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มละเอียดค่ะ เป็นตัวที่ แปด
ตัวที่ แปด เลยนะครับ อืม เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่ามานะเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมถึงได้ชื่อว่าละเอียด แล้วก็แบบรับมือยากจัง แล้วมันเกี่ยวพันกับความรู้สึกว่ามีตัวเราลึกๆนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงตัวมานะที่เป็นสังโยชน์ข้อ แปด นะคะ เราอาจจะต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนสักนิด คือสังโยชน์ข้อแรกเลยค่ะ ที่ต้องจัดการให้ได้ก่อน
ข้อแรกเลย
ใช่ค่ะ คือสักกายทิฏฐิค่ะ
สักกายทิฏฐิ
สักกายทิฏฐิถ้าพูดง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือความเห็นผิด หรือความเชื่อที่มันฝังหัวเรามานานมากๆว่า ร่างกายเราเนี่ยที่เรียกว่ารูป แล้วก็ความรู้สึกคือเวทนา ความจำคือสัญญา ความคิดปรุงแต่งคือสังขาร และการรับรู้ทางใจคือวิญญาณ ทั้งหมดที่รวมเรียกว่าขันธ์ห้าเนี่ยค่ะ มันคือตัวตนของเราจริง ๆ เป็นแก่นสาร เป็นอะไรที่มั่นคงถาวรนะคะ
อ๋อ ก็คือไอ้ความเชื่อพื้นฐานมาก ๆ ที่เราทุกคนมีกันอยู่แล้วว่า กายนี้ ใจนี้ ความคิดนี้แหละ คือฉันจริง ๆ ตัวตนจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แต่ว่าความจริงที่พุทธศาสนาชี้ให้เห็นนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าเราหรือฉันเนี่ย จริง ๆ มันเป็นแค่การทำงานร่วมกันของส่วนประกอบ ห้า อย่างนี้ คือขันธ์ห้าที่มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ
เหมือนกระแสน้ำหรือกระแสไฟฟ้าที่มันไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนแข็งๆ หรือว่าถาวรจริง ๆ เลย
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าพอเราเริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มภาวนา เราก็จะเริ่มเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตน หรืออนัตตาของกายใจนี้ พอยิ่งเห็นชัดก็จะยิ่งคลายความเห็นผิดอันนี้ลงได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งการละความเห็นผิดหรือสักกายทิฏฐิได้อย่างเด็ดขาดเนี่ย ก็คือคุณสมบัติของพระโสดาบันใช่ไหมครับ บุคคลผู้เข้าถึงกระแสธรรมขั้นแรก
แม่นยำมากค่ะ พระโสดาบันคือผู้ที่ตัดเชือกเส้นแรกคือสักกายทิฏฐินี้ได้แล้วค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เอ่อตรงนี้แหละที่ผมว่าเริ่มน่าสนใจมากๆเลย คือถ้าความเห็นผิดว่ามีตัวตนน่ะ มันถูกทำลายไปแล้ว ด้วยปัญญาที่เห็นแล้วว่า เออ ทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวตน แล้วทำไมยังไม่หลุดพ้นล่ะครับ มันยังเหลืออะไรอีก
นั่นสิคะ เพราะว่ายังมีเชือกเส้นที่ละเอียดกว่านั้นเหลืออยู่ค่ะ และหนึ่งในตัวการสำคัญมากๆเลยก็คือมานะเนี่ยแหละค่ะ สังโยชน์หรือเชือกเส้นที่ แปด
มานะ ตัวที่ แปด
มานะในบริบทนี้นะคะ ไม่ใช่ความขยันหมั่นเพียรนะ คนละความหมายกัน
ครับ ยิ้มเล็กน้อย
แต่หมายถึงความสำคัญตนค่ะ หรือความรู้สึกที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งก็มีได้ สาม แบบหลักๆ เลยคือรู้สึกว่าเราดีกว่าเขาหนึ่งละ หรือเราเสมอกับเขา หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขา อันนี้ก็ใช่ค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวๆนะครับ ด้อยกว่าเขานี่ก็นับเป็นมานะด้วยเหรอครับ ผมนึกว่ามีแต่พวกที่รู้สึกเหนือกว่าหรือเท่าเทียมซะอีก
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าหัวใจสำคัญของมานะ คือการตั้งเราขึ้นมาเป็นศูนย์กลางเพื่อเปรียบเทียบค่ะ ไม่ว่าผลการเปรียบเทียบมันจะออกมาเป็นบวก เป็นเสมอตัวหรือเป็นลบว่าเราด้อยกว่า แต่มันก็ยังเกิดจากฐานคิดที่มีเราเป็นตัวตั้งอยู่ดีเห็นไหมคะ
อ๋อ จริงด้วยครับ คือแค่มีการเปรียบเทียบโดยมีเราเป็นตัวตั้ง ก็คือมานะแล้วไม่ว่าผลจะเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องแยกให้ชัดนะคะ คือสักกายทิฏฐิสังโยชน์ข้อที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นความเห็นผิด เป็นเรื่องของทิฏฐิเกี่ยวกับว่ามีตัวตนแท้จริงหรือไม่ แต่มานะสังโยชน์ข้อ แปด เนี่ย มันไม่ใช่ความเห็นผิดแล้วนะคะ มันเป็นความรู้สึกหรือความเคยชิน ความเคยชินในการสำคัญตน เปรียบเทียบตัวเอง แม้ว่าจะรู้ด้วยปัญญาแล้วก็ตามว่ามันไม่มีตัวตนเที่ยงแท้หรอก
อืม อุปมาเหมือนกับไม่รู้จะใกล้เคียงไหมนะครับ เหมือนกับต่อให้เรารู้แล้วว่าแขนที่เคยมีแต่โดนตัดไปแล้วเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงแล้ว แต่บางทีมันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนแขนนั้นยังอยู่ หรือแฟนทอมลิมอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ คือความเชื่อความเห็นผิดมันหายไปแล้ว แต่ความรู้สึกหรือความเคยชินบางอย่าง มันยังหลงเหลืออยู่
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก ๆ เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ คล้าย ๆ แบบนั้นเลย เหมือนเงาจางๆ หรือความรู้สึกที่มันยังติดค้างอยู่ของความเชื่อเรื่องตัวตนที่ถูกทำลายไปแล้ว คือความเห็นผิดหรือทิฏฐิน่ะ มันหมดไปแล้ว แต่ไอความรู้สึกเผลอสำคัญตัว เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ มันยังตามมาได้อยู่ค่ะ
แสดงว่าแม้จะรู้แจ้งด้วยปัญญาแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ลึกๆเนี่ยก็ยังอาจจะเผลอ มีความรู้สึกว่าเรานี่แหละ คือผู้รู้ธรรมะ หรือเออเราปฏิบัติได้ดีกว่าคนนั้นนะ หรือแม้แต่เรานี่เข้าใจลึกซึ้งจังเลยแฮะ ความรู้สึกแบบนี้นี่เองคือตัวมานะที่ว่า
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก มันเป็นความรู้สึกแล้วค่ะ ไม่ใช่ความเชื่อผิดๆแบบเดิม ซึ่งต้องแยกกับอีกคำคือมานะทิฏฐินะคะ อันนั้นคือความดื้อ ความถือมั่นในความเห็นผิดของตัวเอง อันนั้นพระโสดาบันท่านละได้แล้ว เพราะมันเนื่องกับสักกายทิฏฐิ แต่มานะตัวเนี้ยสังโยชน์ข้อ แปด เนี่ยมันละเอียดกว่ามาก เป็นแค่ความรู้สึกเคยชินในการยกตนเปรียบเทียบ ซึ่งแม้แต่พระอนาคามีอริยบุคคลขั้นที่ สาม นะคะ ก็ยังละได้หมดจดเลยค่ะ จะละได้เด็ดขาดจริง ๆ ก็ต้องตอนเป็นพระอรหันต์เท่านั้น
โห ละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วทีนี้เอ่อสำหรับผู้ปฏิบัติที่ท่านเข้าถึงสภาวะจิตที่สูงมากๆล่ะครับ อย่างผู้ที่ได้ฌานสมาบัติในระดับสูง ที่เรียกว่าอรูปฌานหรือแม้แต่พระอนาคามีเอง ท่านเหล่านี้แทบจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกับโลกภายนอกเท่าไหร่แล้ว แล้วมานะมันจะไปอยู่ในรูปแบบไหนครับ การเปรียบเทียบมันจะไปเกิดตรงไหนได้อีกล่ะครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ พอมาถึงระดับนั้นนะคะ มานะมันจะเปลี่ยนสนามแข่งขันค่ะ จากการเปรียบเทียบเรื่องภายนอกเรื่องวัตถุชื่อเสียงเงินทองอะไรพวกนั้น มันจะหันมายึดติดกับสิ่งที่ละเอียดที่สุดที่อยู่ภายใน คือนามธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระแสจิต หรือวิญญาณขันธ์ที่มันไหลต่อเนื่องไปนะคะ ความติดใจในสภาวะจิตที่มันสงบ ประณีตมากๆ ที่ได้จากการทำสมาธิขั้นสูง ซึ่งตรงนี้ก็เชื่อมโยงกับสังโยชน์ข้อ หก คือ รูปาราคะ และข้อ เจ็ด อรูปาราคะ คือความติดใจในรูปฌานอรูปฌานนะคะ ความพอใจในสภาวะจิตอันประณีตเหล่านั้น มันกลายเป็นเชื้อชั้นดีเลยให้มานะเข้ามาเกาะเกี่ยวได้ในรูปแบบที่ละเอียดขึ้นไปอีก
หมายความว่าเอ่อแทนที่จะเทียบรถ เทียบบ้าน ก็อาจจะกลายเป็นเทียบความสงบของจิตแทนอย่างนั้นนะครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ามันอาจจะละเอียดกว่านั้นอีก คือมันไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบกับคนอื่นเสมอไปแล้วนะคะ ในระดับนี้ แต่มันเป็นการสำคัญตนว่า หนึ่ง. เรานี่แหละคือผู้เข้าถึงสภาวะอันประณีตนี้ คือเกิดความภูมิใจลึกๆ ในสภาวะของตนเอง สอง. เรามีจิตที่เหนือกว่าคนอื่น หรือเหนือกว่าตัวเราเองในอดีต มันมีการเปรียบเทียบภายใน หรือแม้แต่การยึดถือที่ละเอียดที่สุดเลยนะคะ คือกระแสจิตที่ไหลไปอย่างสงบ นิ่ง ประณีตต่อเนื่องนี่แหละ คือความเป็นเราที่แท้จริงที่สุด
โห ฟังดูท้าทายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ากระแสจิตมันก็มีอยู่จริง ๆ นี่นา มันไหลไปตามเหตุปัจจัยของมัน แล้วการไปยึดในสิ่งที่มันมีอยู่จริงแบบนี้ทำไมถึงผิด หรือว่าเราจะละมันได้อย่างไรครับ มันดูไม่เหมือนกับการละความเชื่อผิดๆว่ามีตัวตนตั้งแต่แรกที่มันไม่มีอยู่จริง
ใช่ค่ะ นี่คือความยากความละเอียดของมันเลยค่ะ มานะในระดับนี้มันไม่ได้เกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่นภายนอกเสมอไป แต่อาจจะเป็นการเปรียบเทียบคุณธรรม หรือความก้าวหน้าภายในตัวเอง หรือแค่ความรู้สึกปลื้มลึกๆ ในสภาวะที่ตนเองบรรลุได้ แม้จะอยู่คนเดียวไม่ได้เจอใคร ก็ยังมีความรู้สึกถึงเราผู้พิเศษผู้เข้าถึงสิ่งนี้อยู่ ซึ่งความรู้สึกนี้นี่แหละค่ะ คือตัวมานะที่มันละเอียดมากๆ การจะข้ามพ้นมานะระดับนี้ไปได้เนี่ยต้องใช้ปัญญาในระดับสูงสุดจริง ๆ ค่ะ ที่เรียกว่าปัญญาในขั้นอรหัตตมรรคซึ่งเป็นปัญญาที่เห็นความจริงได้ลึกซึ้งยิ่งกว่าแค่เห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน หรืออนิจจังทุกขังอนัตตาของขันธ์ห้าทั่ว ๆ ไปแล้ว
ครับ แล้วปัญญาระดับสูงสุดนั้น มันทำงานยังไงครับ ถึงจะสามารถถอนรากถอนโคนความรู้สึกยึดติดในกระแสจิตนี้ได้ ไม่ใช่การไปดับจิตให้หายไปใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงก็คือ ความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทาน และความสำคัญตนคือมานะ ที่มีต่อกระแสจิตนั้นต่างหากค่ะ กุญแจสำคัญที่สุดเลยก็คือการเห็นแจ้งทะลุปรุโปร่งในกฎธรรมชาติที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท
ปฏิจจ
สมุปบาท ใช่ค่ะ หรือกฎแห่งการอาศัยกันและกันเกิดขึ้นของทุกสิ่งทุกอย่าง คือเห็นอย่างชัดแจ้งจริง ๆ ชนิดที่เรียกว่าสิ้นสงสัยไปเลยว่า กระแสจิต ความคิด ความรู้สึก สภาวะต่างๆ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยล้วนๆเลย ไม่มีตัวเราเป็นผู้สร้าง ไม่มีเราเป็นเจ้าของอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญคือเราไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชามันได้อย่างแท้จริงเลย
อ๋อ เหมือนเห็นว่ามันเป็นแค่กระบวนการธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเองทำงานไปเอง คล้ายๆ กับลมฟ้าอากาศที่พัดไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของลม หรือเป็นคนสั่งให้ฝนตกแบบนั้นไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นการเห็นแบบนั้นเลย แต่เป็นการเห็นที่ชัดแจ้งในทุกๆ ขณะของจิต จนสามารถทำลายความเชื่อและความรู้สึกหลงผิดในระดับรากลึกที่สุด ซึ่งก็คืออวิชชา ความไม่รู้แจ้งในความจริงนี้ลงได้อย่างสิ้นเชิง พออวิชชาซึ่งเป็นเหมือนต้นตอมันดับลงไปแล้ว เครื่องปรุงแต่งจิตสังขาร ความอยากตัณหา และความยึดมั่นถือมั่นอุปาทานที่เป็นผลตามๆกันมา ก็จะพลอยดับตามไปด้วยเป็นทอดๆค่ะ เมื่อเชื้อเพลิงเหล่านี้มันหมดไปแล้วอะนะ ซึ่งมันอาศัยความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เนี่ยคะ มันก็ไม่มีที่เกาะเกี่ยวอีกต่อไป ก็เลยถูกละไปพร้อมๆ กับสังโยชน์ละเอียดตัวอื่นๆ ที่เหลืออยู่ เช่น อุทธัจจะและอวิชชานั่นเองค่ะ
อืม ฟังดูเหมือนการเดินทางที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลยนะครับ จากการทลายความเชื่อเรื่องตัวตนแข็ง ๆ หรือการละสักกายทิฏฐิ มาสู่การสลายแม้กระทั่งความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของในกระแสจิตที่มันไหลต่อเนื่อง หรือการละมานะ แต่ทีนี้มีคำถามยอดฮิตแน่นอนครับ ถ้าละความสำคัญตน ความรู้สึกว่าเป็นเราได้หมดแล้วจริง ๆ แล้ว เอ่อ ใครหรืออะไรที่กำลังคิดกำลังพูด หรือกำลังรับรู้อยู่ในตอนนี้ล่ะครับ
ยิ้มคำถามยอดฮิตจริง ๆ ค่ะคำตอบก็คือ สิ่งที่กำลังทำงานอยู่ก็ยังคงเป็นขันธ์ห้านั่นแหละค่ะ ที่ทำงานประสานกันไปตามปกติ ยังมีรูปมีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยของมัน แต่สิ่งที่หายไปอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือ สำนึกของความเป็นเจ้าของ หรือความรู้สึกว่ามีชั้นอยู่ตรงกลางที่คอยไปยึดถือขันธ์ห้าเหล่านั้นว่าเป็นเราเป็นของเรานะคะ พูดให้เห็นภาพชัดขึ้นก็คือ มีการคิดเกิดขึ้น แต่ไม่มีผู้คิดที่เป็นเจ้าของความคิดนั้นอีกต่อไป มีการกระทำเช่นการพูด การฟัง การเห็นเกิดขึ้น แต่ไม่มีผู้กระทำที่เป็นตัวตนถาวรอยู่เบื้องหลังการกระทำนั้นแล้ว และมีกระแสของจิตและการรับรู้ไหลไป แต่ไม่มีเจ้าของกระแสจิตนั้นอีกต่อไปแล้วค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเพียงกระบวนการของธรรมชาติ หรือสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัยล้วนๆ ตามกฎปฏิจจสมุปบาท ไม่ได้มีใครไปบังคับบัญชาหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันจริง ๆ อีกแล้ว
โอ้โห กระจ่างขึ้นมากเลยครับ สรุปได้ว่าการเดินทางทางปัญญาเนี่ยตั้งแต่ขั้นต้นไปจนถึงขั้นสูงสุดก็คือการค่อยๆ เห็นความจริง ว่าไม่ใช่แค่ร่างกายความคิดความรู้สึกแบบหยาบๆที่ไม่ใช่เรา แต่แม้กระทั่งกระแสจิตที่ดูเหมือนจะเป็นแก่นสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก็ยังไม่ใช่เราและไม่มีเราเป็นเจ้าของ เพราะมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ตามเหตุปัจจัยเท่านั้น การเห็นแจ้งตรงนี้แหละ คือการละมานะได้อย่างแท้จริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การละมานะก็คือการเห็นกระแสจิตและสภาวธรรมทั้งปวง เป็นเพียงสิ่งที่ไหลไปตามเหตุปัจจัยของมัน โดยไม่มีอัตตาหรือตัวตนเข้าไปสำคัญมั่นหมาย หรือพยายามเข้าไปควบคุมเข้าไปเป็นเจ้าของอีกต่อไป มันคืออิสรภาพจากการแบกถือความเป็นเราลงได้อย่างแท้จริงค่ะ
การที่เราได้มาสำรวจเรื่องมานะกันในวันนี้เนี่ย ทำให้เห็นเลยนะครับว่าคำว่าอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนในพุทธศาสนาเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันเยอะมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเข้าใจด้วยสมองด้วยความคิด แต่มันคือการถอนรากความรู้สึกยึดมั่นที่มันฝังลึก และก็ละเอียดอ่อนที่สุดในใจเราจริง
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากข้อคิดทิ้งท้าย ให้ลองนำไปพิจารณากันดูเล่น ๆ นะคะว่า ถ้าหากปรากฏการณ์ทั้งหมดในชีวิตของเรา ตั้งแต่ความคิดความรู้สึกไปจนถึงกระแสจิตที่ไหลไปไม่เคยหยุดนิ่งนี้ ล้วนเกิดขึ้นและดำเนินไปตามเหตุปัจจัย โดยปราศจากผู้สร้างหรือเจ้าของที่แท้จริงแล้วเนี่ย การตระหนักรู้และการยอมรับความจริงข้อนี้อย่างถึงที่สุด มันจะเปลี่ยนแปลงมุมมองและการดำเนินชีวิตของเราไปสู่อิสรภาพจากความทุกข์ได้อย่างไรบ้างคะ
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อมาก ๆ เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับการเจาะลึกที่เข้มข้นมาก ๆ ในวันนี้ สวัสดีครับ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ